ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
โอเคครับลืมเลยครับลืมอ่านนะครับ ขอบคุณคุณชินชานะครับสำหรับของขวัญนะครับขอบคุณครับ ลงตีนเลยครับ
ได้ปืนแล้ว มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
พบศัตรูแล้ว
ยิงหัว เป็นดาวลง ดาว
ช่วยด้วย
อีกตัวหนึ่งออกขวาไปแล้วลุง
ขอบคุณนะ
ตัวเป็น
พบศัตรูแล้ว
ตัวเติมมาหลัง
อยากได้เงินซื้อไอเทม
Team Wipeout.
พบศัตรูแล้ว
ข้างบนลุง
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ยิงคูลดาวน์อยู่
อ๋อ ไม่ตายเหรอเชื่อ เร็วเหรียญกันนะ ของเบอร์สี่แต่เหรียญ โรงเรียนกันหน่อย
ของอยู่นี่
ลุงเหยียบเหรียญก็ได้เพื่อนมันไม่รวมนะ มีหรือเปล่า ลุงบนหัวลุงมีตัวลุง เพื่อนเหยียบเหรียญแล้ว
Quadra kill.
ลุงชุบผมละ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เดี๋ยวเจอกันท้ายเกมครับที่นั้นครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย Dominating.
กิวค้นหาและทำลายเลย
พบศัตรูแล้ว นะ ช่วยด้วย ขอของหน่อย
พบศัตรูแล้ว
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
Unstoppable!
ไปตรงนั้น ของอยู่นี่
ลุงเจ็บหนัก ไปล็อกตัวไกลอ่ะ หลับ ปืนล็อกอยู่
ขอบคุณนะ
ลุกได้อยู่ ระวังหลังนะลุง
Rampage!
ของยังไม่มีเลย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
Killing spree!
โอ้ยยิงไม่โดน ลงมาละ ไปลง
Killing spree!
สวัสดีครับ เป็นไปตามแผนครับตาบอลสวัสดีครับตาบอล
Killing spree!
ลุงไอ้ว่าไอ้ว่าขาวอะ ตรงขาว
พบศัตรูแล้ว ขอของหน่อย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
วางประตูวาร์ปแล้ว
Killing spree.
ลงหลังหลังบ้าน
พบศัตรูแล้ว ของหน่อย
Killing spree.